การดื่มเครื่องดองของเมา นอกจะทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมแล้ว ยังทำให้ขาดสติยั้งคิด อาตมาคิดว่าบางครั้ง อาจจะทำให้ติดคุกได้ และอีกประการหนึ่ง อาจเกี่ยวพันไปถึงครอบครัว คือพ่อก็เมา แม่ก็เมา หรือพ่อเมาเช้าเมาเย็น ปัญหาในครอบครัวนั้น ย่อมเกิดขึ้นได้ หากไม่เห็นแก่ครอบครัว ก็เห็นแก่ลูก เห็นแก่เมีย ละเถิด เลิกเถิด นะโยม
กลุ้มใจแท้หนอเมื่อเห็นว่าพ่อกินเหล้า คำลงเป็นเมา กินเหล้าคือน้ำประปา ยามพ่อบ่เมา หยอกเย้าลูกเต่าเฮฮา ยามพ่อเมามา ลูกเมียเขาหน้าบ่ได้ ทำไงดีหนอ สิถึงให้พ่อเลิกเหล้า ยามพ่อบ่เมา ลูกเต่าพ่อเฝ้าเอาใจ สงสารแต่แม่ เห็นแก่มนมองห้องไห้ พ่อเมาเมื่อใด แม่กลายเป็นเป่าโจมตี บ้านสิแตกสาแรกสิขาดกระเด็น หนูเริ่มมองเห็น เลือนลางเข้ามาเต็มที บ่ได้โกรธปอแต่ท้อน้อยใจเหลือที พ่อเป็นจังสี เป็นที่น้ำเปลี่ยนนิสัย คงดีแท้หนอ ถ้าพ่อสิเลิกกินเหล้า ครอบครัวของเฮา ความเศร้าความทุกข์คงคลายเลิกเมาเถอะพ่อ ลูกขอวิงวอนกราบไป บ้านเฮาสิได้ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อม ตา บ้านสิแตกสาแรกสิขาดกระเด็น หนูเริ่มมองเห็น เลือนลางเข้ามาเต็มที บ่ได้โกรธพ่อ แต่ท้อน้อยใจเหลือดี พ่อเป็นจังสี เป็นที่น้ำเปลี่ยนนิสัย คงดีแท้หนอ ถ้าพ่อสิเลิกกินเหล้า ครอบครัวของเฮา ความเศร้าความทุกข์คง คลายเลิกเมาเถอะพ่อ ลูกขอวิงวอนกราบไป บ้านเฮาสิได้ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อม ตา